จุดเริ่มต้นเรื่องราวความหลอน เมื่อเรามาเยี่ยมคุณยายช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่บ้านคุณยายที่เคยอบอุ่นกลับเปลี่ยนไป มีตุ๊กตาประหลาดและรูปเก่าๆของพวกเราอยู่เต็มบ้านไปหมด จนเรามารู้ว่าคุณยายไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เหมือนที่เราเคยเจอเมื่อตอนเด็กๆอีกแล้ว อะไรที่ทำให้คุณยายกลายเป็นแบบนี้กันนะ กดไลค์แล้วไปดูกันเลย เมื่อเรามาเยี่ยมคุณยายที่บ้านเหมือนเคย แต่รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ เมื่อเร็วๆนี้มีรายงานว่าเกิดคดีเด็กหายตัวไปในพื้นที่บริเวณใกล้เคียง และเมื่อเราก้าวเข้ามาในบ้าน เรากลับได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ ที่นี่กำลังมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ นี่เราอยู่บ้านคุณยายแล้วเหรอคุณยายทำไมบ้านเขาน่ากลัวจังเลยอะดูมันมืดๆนะ คุณยายอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ
ไฟดับแน่เลยทุกคน
บ้านเก่าตามสไตล์คุณยายแหละ
ไม่รู้ว่าฉันก็มาบ้านคุณยายตามปกติแต่ทำไมวันนี้ดูแปลกๆไปอ่ะฉันได้ยินเสียงกระซิบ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 ข้างๆหูด้วยนะ
ไม่รู้อ่ะ อ่ะแล้วเสียงไม่กี่ตด
เอ้า
ฮะตดแบบนั้นเหรอ
อะไรตดยังไงเป็นเสียงซุบซิบซุบซิบ
<laughs>
ท้องเสียเหรอ
ตดแผลดตดแผลด
ตดไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ฮะ
ทุกคนทำไมฉันเห็นรูป ของเพื่อนเราอยู่ตรงนี้อ่ะ
นี่ เออมันรู้ทำไมอ่ะ
อย่าบอกนะว่าพี่ไม้ตายไปแล้วอ่ะนี่คือรูปที่เอาไปใช้เคารพบูชาพี่ไม้เหรอ
นั่นน่ะดิ เฮ้ยตรงนี้เขาเขียนด้วยนะว่า
ไม่รู้ตัวเลย
คุณยายกระซิบชื่อของพี่ไม้
ฮะ
ทำไม
คือยายชอบเหรอ
กลับบ้านได้ไหมกลับออก
งั้นเราลองไปหาคุณยายดูไหมเพราะว่าตอนนี้เราเข้ามาเฮ้ยทุกคนประตูมันเปิดอยู่แต่เราออกไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยฉันว่านะนี่มันต้องเป็นคำสาปอะไรสักอย่างแน่ๆแล้วตอนนี้เนี่ยคือบ้านคุณยายก็มีแต่ฝอยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ฉันโดนสาปนี่เหรอ
ฝอยทองคุณยายชอบอุ้ยเดี๋ยวนั้นคุณยาย
เฮ้ยยายนะยาย ยาย
ยายอยากซิปอะไรครับ
ยายเดินไม่สนใจเราเลยอ่ะ
เห็นหนูไหม ยายจำหนูได้หรือเปล่ายายอะไรอ่ะ
เฮ้ย คุณยาย
คุณยา
คุณยายครับยาย
ย
ยายไม่สนเลยยาย
ยายไม่สนจริงนะน่ะแปลกไปอ่ะ
เฮ้ย เหมือนเขาละเมอหรือเปล่าคุณยายอะ
ไม่รู้ว่าเขาหลับไปแล้วเหรอ
ครับยายครับยาย
ยายครับ
เฮ้ย
อ้าย
เดี๋ยวนะ สล็อตฉันเห็นคุณยายหน้าตาแปลกๆอ่ะคุณยาย
เอ้า เขาบอกห้ามปลุก
ใช่ยายตาแดงแป๊ดเลย
โอ้
เขาบอกห้ามปลุกยายอ่ะ
เหมือนตอนนี้เนี่ยคุณยายละเมออยู่นะทุกคนฉันคิดว่านะเราควรที่จะ
เออ
รีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดซึ่งภารกิจในวันนี้พวกเราจะต้องทำการหาคุกกี้ทั้งหมด16อันเพื่อปลดล็อกคำสาปแล้วก็ทำการให้คุณยายไปสู่สุคติ
คุณยายยังไม่ตายหรือเปล่าเขาแค่
สุดเสีย
ยายตายแล้วเหรอคุณยายจะโดนสิงหรือเปล่า
ละเมอมั้ง ไปหาเพื่อนเราดีกว่า
อ๋อเออไปถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกเรารีบไปที่ห้องแรกกันก่อนดีกว่านะรวมตัวกันก่อนเราจะได้หาพร้อมๆกันอะ
โอเคทุกคนตรงนี้มันมีกระดาษอยู่ด้วยอ่ะเห็นปะ
ข้างในเขาเขียนว่าพวกเราพยายามหนีแล้วแต่ประตูมันปิดแบบอัตโนมัติหน้าต่างก็เปิดไม่ได้ดูเหมือนว่าบ้านเนี่ยมันมีชีวิตเด็ก
อ๋อ
อุ้ย
บางคนก็ถูกจับไปและฉันก็ไม่เคยเห็นพวกนั้นอีกเลยเราคงต้องพยายามที่จะหนีออกจากที่นี่แล้วล่ะ
โอ้โฮทำยังไงอะ
ไปพวกเรารีบหาคุกกี้กันเถอะ
ปะ
ผมเก็บได้หนึ่งอันแล้วนะคุกกี้อ่ะ
หวังว่าคุณยายจะอ้าวไปเก็บที่ไหนมาพี่กิต
ฮะ
เอาก็ตรงแรกเลยไงนายไม่ดูกันเลยเหรอตรงแรกเลยเนี่ยคุกกี้
เออแอบเก็บ
ไม่อะ
วางอยู่เนี่ยนี่ไงวางอยู่นี่ไง
ไหนอะ
อ้าว
นี่ไงเจอแล้วหนึ่งโธ่คุณยาย
ก็วาง
เอาก็กินได้เลยเหรอ
วางไว้ตรงนี้อะไม่รู้ว่าคุกกี้นี่อาบยาพิษหรือเปล่านะทุกคน
ใช่หยิบได้เลย
ไม่หรอกมั้งเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อหิว
นี่มันกับดักเหรอเนี่ย
เฮ้ย เมื่อกี้ผมผ่านกุญแจเฮ้ยประตูสีเขียวมาผมจำได้เลย
อยู่ตรงไหนอะ
ไหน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 
นี่ตามมาเลยเนี่ยเราอยู่จุด safe zone ใช่ไหมแล้วออกไปทางซ้ายเอ้ย
โอเค
ทางขวา
อ่ะอ่ะไปไป
เนี่ยเห็นไหมเห็นทางขวาป่ะ
โอเคโอเคตามพี่
อุ๊ย
อุ้ยแต่ยายอยู่
กิตไป
เห็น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 เลยยายอ่ะ
ฉันได้กินเด็กอยู่แถวนี้นะ
แต่ยายอยู่ โอ้ย อุ้ยยายถือมีดอ่ะ
ยาย
ยายยายอย่าทำพวกเราเลยไปเร็วไปเร็วตอนนี้ยายไม่เห็นแล้ว อึ๊บ
โอเคโอเค
โอ้โฮใช้เวลาไขนานด้วย
เรียบร้อยขายแล้วอุ้ยนี่มันห้องครัวนี่มีคุกกี้หนึ่ง
ได้กุญแจสีแดง เดี๋ยวนะ
อุ้ย
นี่
ไอ้แดงๆในหม้อนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นเนื้อของเพื่อนเราหรือเปล่าที่อยู่ข้างบ้านน่ะไอ้จ่อยอะ
อร่อย
ไอ้ช่อยเหรอ
อุ้ยฉันก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฉันจำขนในไฝจ่อยได้อะ
<coughs>
นี่คน
เฮ้ย
โอ้โฮ
โอ้โหเนี่ย
ไม่ไฟด้วยเหรอ
นายช่างสังเกตนะ <laughs>
เฮ้ยประตูสีแดงเราผ่านมาแล้วนี่ปะ
ใช่
ทำไมจำได้เหรอเก็บไปเลย
จำได้เด้
จำได้จำได้เรากลับไปทางเดิมนะทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตาม ตามรถไปตามรถไป ตอนนี้เราปลอดภัย
ตามมาดิตามมาดิเอาตรงนั้นก็ได้เหรอโอเค
นี่เราก็เดินมาทางนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เลี้ยวขวาตรงตู้
เลี้ยวขวาอะ
หนูถือแล้วหนูถือแล้ว
สมมติ
อ๋อฉันจำได้แล้วนี่ๆๆ
เปิดเลย
ฮึบทุกคน เออ
จ้า
นี่แน่
มันมีตู้ใส่ตุ๊กตาอยู่อะ
อุ้ยตุ๊กตาหน้ากระตาน่ากลัวมากเลยอ่ะเหมือนเป็นตุ๊กตาแบบทรมานเอาไว้สำหรับทำของให้ใครและเขายังเขียนป้ายบอกด้วยนะว่าห้ามเอามันออกไปจากที่นี่
อันนาเบล ในนี้เหรอ
อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเขาบอกว่าคุณยายอะชอบตุ๊กตาตัวนี้มาก
หรือว่าเราจะกลายเป็นตุ๊กตาตัวโปรดของยายตัวใหม่
เออ
ไม่รู้อะแต่ข้างตู้มีเลือดแค่นั้นแหละ
ไปทุกคนเก็บคุกกี้หรือยังไปกันเถอะ
เก็บแล้วกุญแจสีส้มด้วยกุญแจสีส้มนะเห็นกุญแจสีส้มไหม
ไปเลย
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ประตูส้ม
แล้ว
คุกกี้คุกกี้
เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ
ไม่มีทางแมวด้วยพี่แจ๊คพี่แป้งทางแมว
แมวหรือหมา
เอาเราเข้าไปดูนะ
ฮึบ
อุ้ยนี่ไงนะคุณยายตอนที่ยังไม่เป็นผีอ่ะ
เออคุณยายปกติดูใจดีมากเลยอะแต่ทำไมตอนนี้คุณยายเป็นอย่างงี้อะ
อุ้ย แล้วใคร แล้วใครมาเล่นตรงนี้นะพี่ดูกเหรอ
มีแผ่นไม้กระดานอยู่ตรงนี้
กระดูกไปแล้ว
นี่ไงไอ้จอย
ไอ้จอ
เฮ้ย
ยทำไมไอ้จอยมาอยู่ตรงนี้อะ
ปล่อยเหลือแต่ดูก
ดูก็รู้ว่าจ่อยแน่นอนอ่ะ
ไอ้จอยตายไปแล้วอะ พี่ไหมลากยายมา
น่ากลัวจริงๆเอ้ยโอ้โหยายเกือบเข้ามาดีๆแล้วเนี่ย
อุ้ย
ยายเขาทำอะไรรวดเร็วดีเนาะ
นี่เราจะไปอีกฟากหนึ่งนะทุกคน
อืม
ไปๆๆๆ
ซึ่งอีกฟากหนึ่งเนี่ยเราต้องการหาประตูที่เป็นสีส้มหรือไม่ก็เป็นประตูที่เป็นสีขาว
ระวังนะ
เราต้องถือกับดักหมีไว้นะเผื่อว่าคุณยายแบบ
เฮ้ย
ง่ำเรา
อันนี้สีส้มหรือสีแดงเนี่ย
สีส้ม
ใช่
อาจจะส้มนะ
สีส้มสีส้ม ส้มส้มส้ม
Orange Key เปิดเลยเปิดเลยว้าย
เฮ้ย
ตุ๊กตาหมีตัวนี้มีกล้องวงจรปิดซ่อนอยู่แน่เลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไม่ใช่แค่ตุ๊กตาแล้วอะ
ทำไมตุ๊กตานี้มันมีกระดาษอะไรไม่รู้อ่ะฉันเก็บไม่ได้อ่ะ
ฉันด้วยแฮะ
โอ้ยตุ๊กตาหมีติดกล้องแน่นอน
อ๋อ ไอกระดาษนี้ฉันเก็บได้แล้วทุกคนคือมีคนทิ้งจดหมายไว้บอกว่าฉันไม่สามารถหนีจากเธอไปได้
อ๋ออันนี้ไอ้แจวไอ้แจว
ฉันว่าเราต้องขึ้นไปด้านบนนะด้านบนตรงนี้มีห้องใต้หลังคา
มีอะไรบ้างในเนี้ย
แล้วก็มีโน้ตด้วย
เฮ้ยทำไมตรงนี้มีรูปฉันน่ะ
มีรูป
โอ้
Jubjang ผู้
ใช่
Jubjang จริงด้วย
ล่วงลับ
สวยเนาะ
ต่อไปเราต้องไปหาประตูสีเหลืองนะเพื่อนนะ
เอ๊ะมันเหมือนเราเคยผ่านแล้วนะ
โอเค ฉันไม่เห็นนะ
อืม
เฮ้ยเข้านี่ก่อนเลยเฮ้ยนี่ไงสีเหลือง
ไปด้วย
มา
เปิดมาเจอเหลืองเลย
สล็อตกลับมา
ไหน
คุณยายไม่อยู่แถวนี้
ไหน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 
นี่
โหมีโซฟาสีเห้ลืองด้วยนะ
โอ
โอ้เหลืองคือรู้
ใช่
เหมือนเป็นเครื่องช่วยบอกว่าตรงนี้เหลืองอ๋อย
เลยว่าตรงนี้
อันนี้เป็นจักรเย็บผ้าของยายฉันจำได้เลยอะตอนที่ฉันกางเกงในทะลุอะคุณยายเอาจักรเย็บผ้าตัวนี้เย็บกางเกงในให้ฉัน
ฮะ โอ้โห
<coughs> ทำไมถึงทะลุเลยล่ะ
ทำไมมาทะลุน่ะ
โอ้โห
มันตากแดดนานไปหน่อยมันก็เลยกรอบน่ะ
อ๋อ
โอ้ต่อไปเป็นกุญแจสี
ไปเถอะ
ว้ายอุ้ยตกใจ
ขาว
อุ้ย
หมดเลย
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะทำไมตรงนี้มีกุญแจที่เป็นสีออกเหลืองๆ
มาเหรอ
แต่ฉันเก็บไม่ได้นะ
อ๋อกุญแจพิเศษที่สามารถ
ดี
อ๋อลุง
ไขได้ทุกห้องไง
โอ้ยทุกคน
ใช่
<chuckles>
ทุกคนคุกกี้
ว้
ไหน
โอเค
าวได้แล้วอีกอันนึง
หยิบคุกกี้เล ย
ตอนนี้มันมีลูกศรนะนี่ไงประตูทางออกทุกคน
เย่ เอ้าออกได้เลยไหมอะ
โอ้แต่เรายังออกไม่ได้น่ะ
เฮ้ยยายมา
เอ้ยคุณยายกำลังมาคุณยายกำลังมา
ว้าย
ไหน
ไปไหนปางไปไหนปางไปไหนไปไหน
ฉันเกิดแล้ว
คุณยายมาแล้ว
อุ้ยเขา
แอบตรงนี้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 
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยายติดกระดับ
คุณยายโดนกับดักฉันโดนกับดักฉัน
ว้ายรอฉันด้วย
เก็บคุกกี้ด้วยอย่าลืมเก็บคุกกี้นะ
ที่
ตันมันตัน
มาทางนี้ทุกคน
ยายไปแล้วยายไปแล้วยาย
แม่แถบ
ตอนนี้เราได้ 9แล้วเราต้องการไขควง
ไปแล้ว
ไขควง
งั้นเราต้องไปห้องกุญแจสีขาว
ถ้าเราไปหาห้องขาวก่อน
ไหนตามปางไปดิสิ
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ตรงไหน
โอ้จริงด้วยปางเจอปางเจอ
นี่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 ทางนี้ทางนี้ย้อนกลับมาเจ๊
ตรงนี้นี่
โอเค
เฮ้ยเอา
จำได้ดีว่ามี
นี่กุญแจขาว
ผมเจอยายตามผมเจอยายตาม
อยู่ตรง
พี่กิต
มาเร็วมา
มันเข้าแล้วเข้า
ระวัง
เร็ว
แล้ว
เข้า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 
พี่กิตระวังนะ
โอเคได้ไขควงเรียบร้อย
ไขควงไขควงไขควง
ตอนนี้เรามีทางมาเอ๊ะเดี๋ยวนะมันเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเราอยู่ในท่ออ่ะมีลูกตาสีแดงๆอ่ะ
อะไร
เอาทำไมออกไปเจอยายตายเหรอ
หนูแน่นอนหนูท่อ
โอ้
น่ากลัวมากอะแต่เข้าไปดูใกล้ๆโอ้น่ากลัวน่ากลัว
ในห้องนี้ไม่มีคุกกี้อะไรด้วยซ้ำอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
คุณยาย
คุณยายคุณยายจำพวกเราไม่ได้จริงๆหรอคุณยาย
น่า
อย่างว่า
ใช
จะจริงนะ
่ พวกเราเอง
เขา
ฉันไม่เคยมีหลานหน้าตาน่าเกลียดแบบแก
อาจจะเลอะเลือนไปแล้วอ่ะโดนปีศาจควบคุม
ว้ายว้าย
ใครตายอ่ะใครตาย
หนีไป สล็อตตาย
คุณยายฆ่าฉ่
สาแดง
หนีก่อนหนีก่อน
ฉันรอแล้ว
โอ้โหยายบ้า
โอ้โหฉันตายโถเอ้ยเอ้ยยาย ทำไมยายต้องทำกันด้วยโอ้ย
ำยายอยู่ทางออกยายอยู่ทางออก
เอาล่ะทุกคน
อุ้ย
เป็นยังไงบ้างพี่ไม้พี่ไม้เก็บได้กี่อันแล้วเนี่ย
อ๋อเริ่มศูนย์ใหม่ละตาย
อ้าว
โอ้ยพี่ไว้น่าสงสารเหลือเกิน
น่าสงสาร
ก็รอยายอยู่แล้วยายมันหันมา
<laughs>
สู้ๆทุกคน
แต่ฉันจะรอนายที่ทางออกนะสล็อต
แผ่นไม้อยู่นี่
โอเค
โอเคได้แล้ว
วางเลยวาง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 ไปหยิบคุกกี้
ฉันได้สี turquoise เป็นกุญแจแล้วก็เป็น blue key อีกอันนึงแล้วอะ
อ๋อฉันรู้อยู่ห้องแรก
ปะ
ฮะกุญแจ turquoise เหรอ
ใช่ อ้า
ว้าย
โอ้ no โอ้ no
ไปเลยไปเลยไปเลย วางไป
มันตามไปปางพี่ไม้คุณยายตามปางไปแล้ว
ฉันไม่ยอมตายหรอกนะ
หวัดดี
งั้นเราไปห้องแรก safety zone เหรอ
ฉันอยู่ blue key แล้วเนี่ยมา
ไม่ใช่
blue key เร็ว
ฉันอยู่ที่ ฉันอยู่ turquoise เนี่ย
ฮะแป๊บนึงฉันกำลังไปพี่รอด้วย
อยู่ข้างๆห้องอ่ะนี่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 ไปไหนไปนี่ทางนี้
อ๋อโอเค
ปาเข้าเลยเข้าเลย
นี่นี่นี่ฉันเจอห้องลับทุกคน
โอ้เดินเข้ามาเลยเหรอ
เฮ้ย
เจออะไรอ่ะ
อันนี้ห้องที่ยายใช้ขังเด็กไว้หรือเปล่าอ่ะมีคัตเตอร์แต่ตอนนี้ฉันได้กุญแจเป็นกุญแจสีแบบสีชมพูอีกอันนึงนะ
ต้องลงไปข้างล่าง
ฉันต้องไปหาห้องสีฟ้าก่อนอ่ะ
โอเคงั้นตามฉันมา ยายไม่อยู่มองซ้ายมองขวามาตามมา กุญแจห้องสีฟ้าฉันจำได้ว่ามันอยู่แถวนี้นะ
ว้า
นี่
พี่ต้องลงไปข้างล่าง
ห้องนี้เลย
โอ้โอ้โอ้
อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนเก่าของพี่กิตอะมันมีรูปพี่กิตอยู่ด้วยอะ
อ้าว อ่ะใช่ครับผม
พี่กิจผู้ล่วงลับ
โอ้
ยังไม่ล้วง
มันจะเก่ามากเลยนะกรอบรูปนี่คือขึ้นสนิมหมดแล้วเนี่ย
ย้ายไปไหน
วิยายอยู่ไหนอ่ะ
โอเคไปห้องสีชมพูกัน
มา
โอ้ย
ว้าย
โอเคยายไปตรงนู้น
ไปแล้วไปแล้วยายไปแล้ว
ยายตามสล็อตไปแล้ว
สล็อตไหนลากไว้ก่อนนะ
โอเค
นี่นี่นี่เจอแล้ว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 
น่ากลัว
ยาย
วิ่ง
ไขเลยไขเลย
ต้องผ่านนายเข้าไปเลย
อุ้ย
เฮ
ฮึบ้
ยเฮ้ย
อะไรว้าย
เฮ้ยรูปที่มันมองตามเราอะ
ฉันอยากให้นายเห็นมากเลยอะสล็อตกับพี่ไหมเว้ยรูปของยายตอนเปลี่ยนไปอะมันน่ากลัวขนาดไหนมันเหมือนมีดวงตาอะไรบางอย่างจ้องมองเราอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งตามันขยับได้ด้วยอะในนี้มีคุกกี้อยู่อันเดียวแสดงว่าเราจะต้องไปเอาคัตเตอร์เนี้ยไปตัดตรงนู้นใช่ไหมแล้วถึงจะได้คุกกี้อีกอันนึงอะ
อุ้ย อุ้ย
เราต้องตัดสายไฟเราต้องตัดไฟ
ไม่น่าใช่
โอเค
มันอยู่ห้องไหนอ่ะ
ห้องแฉลง
ห้อง
ห้องแฉลง
ไอ้นี่ไม่ใช่หรอ
นี่นี่นี่
ห้องมุด
ห้องนี้ห้องมุดห้องมุด
เออ ห้องสกรูไดเวอร์
เออไปตัด
เออ
ตัดเลยตัดเลย
ยายเอาอีกแล้วนะอย่ามาตรงประตูทางออกนะทุกคน
มันต้องหานี่ก่อนคันโยกก่อน
ฮะ
ก็จะตัดอะไรอ่ะ
เอาฉันตัดแล้ว
อ่ะ
เอา
ตกใจหมดเลย ตัด
เรียบร้อย
ใครปิดไฟนะ
รวมเหรอ
ฉันปิดไฟเอง ไม่เข้าใจอะตัดไฟแล้วยังไงต่ออะมันให้เราไปไหนอะ
แล้วคุกกี้ครบยัง
ยังแค่ตัดไฟอะเอ
งั้นต้องหาคุกกี้ครับผมเพราะของพี่ครบแล้วพี่ก็จำไม่ได้ว่าหยิบจะหยิบจากตรงไหน
อ้าวของปลาครบหรือยัง
เออขาดอันหนึ่ง
ฉันก็ขาดอันนึงเหมือนกันน่ะ
เฮ้ย พี่แจง
ฮะ
นี่นี่ มาหน้าห้องชมพู
ว้า ยตายแล้ว
เอาชมพูละมุดมา
โอ๊ยฉันตาย โอ้ my god ฉันตายอีกแล้วว่าฉันมุดไม่ได้อะห้องเนี้ย
เอาโห โอ้ no
Oh my
โอ้
<sighs>
gosh
หลังจากที่พวกเราตายกันหมด ตอนนี้รู้สึกว่ามีคนเดียวที่จะสามารถออกไปจากที่นี่
เออ
แล้วก็ไปเรียกคนมาช่วยพวกเราได้ก็คือพี่กิตเพราะพี่กิตเก็บคุกกี้ครบแล้ว
ใช่
เออ
พี่กิตไปเลย
พี่สู้
ออกไป
อุ้ย
ไปเรียกคนมาช่วยพวกเราด้วยอะไรอุ้ย
อิสรภาพเร็ว
ทำไมในห้องนั้นมันมีตุ๊กตาแขวนอยู่เต็มไปหมดเลยอะพี่กิต
เออ
ไม่รู้ อ่ะ
แล้วมันบอกว่า I see you
I see you
ไป อุ้ย เอา
อุ้ย
ยายดักไว้อยู่
เฮ้ย คุณยาย
พี่กิดออกไปไม่ได้เหรอ
เอื้อ
อ้าว
โดนเชือดเลย
ฮะ หรือว่าเราไม่มีทางออกไปจากที่นี่
รอ chapter 2จ้า
ยายไม่มีวันปล่อยพวกเราไปตลอดกาล
แค่นี้เหรอ